ทำไมสถานที่ดีๆแบบนี้ถึงยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากสามารถยกที่นี่ให้เป็น
ถ้า
unseen ได้ก็อยากยกให้เป็นอีกหนึ่ง unseen ของจังหวัดชลบุรีเลยค่ะสายท่องเที่ยวธรรมชาติสายเข้าวัดต้องถูกใจแน่นอนที่นี่คือสำนักปฏิบัติธรรมอุทยานธรรมปัญจมณีรัตนาอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีที่นี่จะอยู่บริเวณเดียวกับอุทยานต้นไม้ใหญ่พระเจ้าห้าพระองค์ค่ะมรดกของแผ่นดินเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุยืนยาวและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และชุมชนในประเทศไทยมีเพียงไม่กี่ต้นเท่านั้นเมื่อเราเดินเลาะอุทยานต้นไม้ใหญ่มาเรื่อยๆจะเจอกับรูปปั้นพี่หินทองเดินขึ้นเขาด้วยบันไดข้างพี่หินทองถ้าใครชอบ
ค่ะ และ อา ค่ะ มารุ ซึ่ง และ ค่ะ ให้เรา หรือ
adventure ก็สามารถขึ้นอีกบันไดหนึ่งได้ค่ะและที่ด้านบนเขาเราจะได้พบกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสมประสงค์ที่ปลายสุดของยอดเขาเราจะได้พบกับพญานาคอินมรกตรัตนชาติอัญมณีในลักษณะของการแผ่พังพานเพื่อปกเจดีย์พวงทองมณีนพรัตน์เอาไว้ที่ด้านในของพระเจดีย์นั้นเองได้มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ด้วยและถ้าทุกคนสังเกตเห็นเศียรพญานาคที่อยู่บนเขาเมื่อสักครู่นี่คือส่วนของลำตัวที่เลื้อยผ่านออกมาจากยอดเขาบางส่วนได้กลายเป็นซุ้มประตูที่เราเห็นกันไปเมื่อต้นคลิปและในส่วนของปลายหางนั้นจดณริมสระน้ำบริเวณนี้เชื่อกันว่าถ้าเดินลอดบริเวณนี้3ครั้งแล้วอธิษฐานจะได้สมดังปรารถนาอีกหนึ่งสถานที่ที่บรรยากาศดีสงบร่มรื่นมากๆถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมากันดูนะคะ
องค์ และ นี่ และ ค่ะ และ โดย ค่ะ เป็น มาก